สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้ก็มีแนวทางมาฝากสำหรับเพื่อนๆที่มองหาเลขเด็ดอยู่วันนี้นะคะ มีแนวทางสำหรับชุดลือลั่นนะคะ ชุดลือลั่นเองก็จะมีชุด 6 ตัว ชุด 3 ตัว ชุด 16 ตัว แล้วก็จะเหลืออยู่ 1 ตัวที่น่าลุ้นนะคะ ถ้าใคร ชอบหรือว่าติดตามอยู่ของลือลั่นนะคะ มาชมคลิปนี้แล้วก็เอาไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะ แต่เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะดังแต่ไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะอั้นไหมแต่ว่าดังมากนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม เดี๋ยวขอย้ำนะคะว่า เลข ฝันนะคะ ได้เลขไหนนะคะ เดี๋ยวจะขอย้ำก่อนสำหรับนะคะ วันนี้ก็พามาอยู่ที่ สภาพเหมือน ตอนเป็นเด็กนะคะ ตอนนี้แก่แล้วก็เลยต้องเอาสภาพนี้ก่อนนะคะ มานึกถึงนะคะ ความหลังก็ยังไงสำหรับเพื่อนๆที่มาชมคลิปนี้นะคะ ก็เอาไปหาซื้อลอตเตอรี่กันเนาะแล้วก็ แนวทางนะคะ ในวันนี้ตัดสินใจได้ก็จัดได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ดูแนวทางจบแล้วจ๋าก็ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ มาดูกันที่ชุดแรกนะคะ วิ่งตามหาความสำเร็จชุดนี้นะคะ สรุปบนล่างเลย ก็บนนะคะ สรุปออกมาได้ 4 5 1 4 5 6 นะ 2 ตัวบน 51 กับ 56 สรุปล่างนะคะ 34 กับ 64 อันนี้นะคะชุดนี้นะงวดที่แล้วเข้า19 ล่างนะคะ เข้า 19 ล่างงวดนี้ก็ตามต่อกันได้ ต่อมานะคะเลขชุดนี้เนาะวันที่ 1 เมษายนนี้เนาะเลข 2 ตัวล่างตรงๆเลย ก็มีทั้งหมดนะคะ 12 ชุดเนาะ22 23 29 32 33 39 52 53 นะคะ และก็ 59 82 83 89 ชอบชุดไหนก็ตัดเอาได้เลย ต่อมานะคะเลขนี้เนาะจะเป็นชุดต้นฉบับจริงๆนะคะ สรุปบนนะคะ บนสรุป 3 5 4 0 5 4 3 0 9 5 0 4 นะคะ และ 004 ต่อมานะคะ 2 ตัว 5 4 0 4 0 9 เนาะชอบก็จัดเอาไว้ได้นะคะ เอาไว้ลุ้นกัน ต่อมาเลขชุดนี้นะคะของระเด่นก็ FC หลายท่านนะคะเป็น FC เป็นแฟนคลับของระเด่นนะคะ1 1 ล้าน 5 5 ล้านมาตัวล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือ 2 ตัวนี้จะมา 1 ตัว ส่วนหลักหน่วยนะคะ หน่วยล่างนะมี 4 มี 5 มี 6 มี 7 ถ้าใส่ 1 ก็ 1 4 1 5 1 6 1 7 นะคะ อันนี้อยู่ที่ความชอบของแต่ละชุดนะคะ ชุด 2 ตัวเลยเต็มๆนะคะของระเด่นนะ เต็มล่าง 12 ชุดเนาะ1 5 1 6 1 7 2 5 2 6 2 7 3 5 3 6 3 7 5 5 5 6 5 7 นะคะ 12 ชุดก็จัดไปนะคะ ชุดนี้นะคะ 19 นะคะ S19 เนาะ ล่างนะคะมา 5 เนาะ5 1 นะคะ อันนี้เพื่อนๆจัดได้ 1 ตัวเองนะคะ 4224 พระบอกไม่เกินสงกรานต์ออก422แต่นะคะมันออกไปแล้วนะงวดวันที่1เดือน4นะคะ64นี้จะมาหรือเปล่ามาดูตัวเลขที่ตามกันต่อนะคะตามมานะคะชุดนี้ ท่านบอกเอาไว้นะคะว่า เคยมีครั้งหลวงพ่อไปเชียงใหม่ท่านบอกว่าหวยจะออก53คนเขาก็ไปหาซื้อกันแต่พอหวยออก52คนเขาก็บ่นกันว่าออกทำไม52พออีกงวดนะคะเขาก็ทิ้งปรากฏว่างวดต่อมาก็คือออก53นะคะก็อาจจะเป็นไปได้นะคะที่หลวงพ่อท่านให้นะ4224นะเพราะงวดที่ผ่านมามันออก22หรือ422
มัน
2ตัวนะคะออก22นั่นเองดังนั้นนะคะงวดต่อไปก็ไม่แน่ที่ว่าจะออก42จะเอา2ตัวหน้ามาออกนะคะอันนี้ก็เพื่อนๆก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วย และนะคะนี่แหละที่เขาเรียกกันว่าอย่ามองข้ามโชคที่กำลังมาใกล้ตัวอันนี้นะคะจะแนะนำเนาะว่า ถ้าหากเป็นอย่างนี้นะคะและมันเคยมีประวัติศาสตร์เนาะดังนั้นนะคะก็ติดไว้นิดนึงก็ได้นะคะ4224นะคะ4224อย่ามองข้ามไปนะ ซึ่งนะคะวันนี้ท่านก็ถามมานะคะว่าท่านถามงวดที่ออก19ที่ผ่านมางวดที่แล้วตอนกลับอวยพรรวยรวย150นะคะ150ไม่รู้จะออกงวดไหนแต่ให้ติดไว้นะคะดังนั้นนะงวดนี้ก็ถือได้ว่าติดมานะคะนั่นก็คือ4224กับ150นะคะ3ตัว150ก็ได้นะคะ3ตัว150ก็ได้ไม่รู้เนาะว่าจะออกงวดไหนกันแน่เนาะดังนั้นนะคะติดไว้นิดๆหน่อยๆเนาะ
อาจจะ
เอาไว้เป็นแนวทางนะคะเพราะว่าโชคกำลังมาใกล้เราแล้ว ต่อมานะคะใครที่รอชุดของลือลั่นสนั่นเมืองนะคะล่างเน้นๆนะคะชุด3ตัวนะ2 3 2 5 2 9ระวังเบิ้ล22กับ33ตัดชุดเดียวมีมาแล้วนะคะ สำหรับนะคะชุดนี้นะคะถ้าหากนะคะทำเต็มที่แล้วนะคะถ้ายังหลุดอีกก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยลือลั่นสนั่นเมืองนะคะเพื่อนๆดูตามที่วงไว้เลย3 2 5 2นะคะ2 3 2 5และก็29ให้เพื่อนๆเน้น29ใช่ไหม ดังนั้นนะคะ16ชุดนี้ดูให้หมดนะคะแล้วก็จดเอาไว้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะถ้าหากชุดเดียวนะคะชุดเดียวเลยของลือลั่นสนั่นเมืองนะคะก็คือ2992นะล่างเน้นๆ2992ใครที่ชอบนะคะก็จัดใครที่ขัดก็ผ่านเราไม่ว่ากันเนาะแต่อันนี้นะคะเน้นมาให้ปกติจะให้แค่3ชุดนะคะงวดนี้ จัดไปเต็มๆหนักๆนะคะ 9อ่ะชุดนี้นะคะแอปเปิลนะงวดนี้3ตัวตรงๆกับ3ตัวโต๊ดนะคะจัดให้มาก็เอาไปหาเสี่ยงโชคกันเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆดูเลยนะคะตัวที่วงกลมสีแดงไว้นะ564
เพื่อนได้
566 568นะ576กับ578นะคะแอปเปิลเนาะจัดให้มา4ชุด5ชุดเนาะ5ชุด3ตัวที่เน้นนะคะนอกนั้นเนาะก็ติดไว้นะคะเอาไว้ลุ้นกัน16ชุด ขออภัยนะคะ12ชุด3ตัว12ชุดเนาะเน้น5ชุดก็ยังไงก็จัดไว้ได้เลยต่อมานะคะเลขนะคะเด่นล่าง4หางเนาะ05 60 63 66นะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านสำหรับนะคะเลขชุดนี้ตัวจ๋าเองเนาะที่จริงแล้วจ๋าก็ชอบเลข0นะคะเลขวันนี้เนาะจ๋าชอบเลข0ก็ถ้ายังไงก็ลองเอาไปเสี่ยงกันดูนะอ่ะ แอดจิตนะคะโดยจิตนะคะบนล่างวันนี้ให้มา4 8 5 8 5 5 8นะให้มาชุดเดียวทั้ง3ตัว2ตัวเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าแอดจิตเขาไม่เคยให้เยอะกว่านี้แน่นอนนะคะแต่ว่างวดนี้นะคะจัดให้มาหางเดียวก็น่าลุ้นเช่นกันนะ ระวังเอาไว้ตั้งแต่งวดนี้เลยนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะจะเป็นชุดถุงทองนะคะงวดวันที่1นะคะเมษาให้มา0ล่างนะคะ2ตัว04นะคะ04จัดไปได้นะคะเน้นๆเลยก็ดีนะคะต่อมาเลขชุดนี้นะงวดที่ผ่านมาเข้า19ล่างใช่ไหมเข้า19ล่างนะคะมาดูชุด งวดนี้นะคะวันที่1เดือน4นะคะจัดให้มานะคะเน้น28กับ37นะ28กับ37นะคะเพื่อนๆก็ จัดนะคะจัดเอาไว้เสี่ยงโชคกันดูนะคะเผื่อจะมีโชคร่วมกันเนาะ ให้มาแค่2ชุดนะคะสำหรับตัวเน้นเนาะบ้างคะสำหรับแนวทางวันนี้เนาะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆ
ยังไงกัน
FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมวันนี้นะคะมีแนวทางมาให้ก็อย่าลืมไปหาเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะก็เปลี่ยนบรรยากาศวันนี้มาอยู่ในเล้านะคะในเล้าก็จะเก็บพวกกระสอบข้าวอะไรเงี้ยก็มีหอมแดงนะคะก็ ไปทำได้ทุกที่นะคะคลิปก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะ FC ทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่างวดนี้นะคะเขายังคงเน้น29อยู่นะคะยังคงเน้น29เนาะแต่ถ้ายังไงนะคะก็ต้องรอสรุปอีกทีนะคะเดี๋ยวงวดนี้จ๋าก็จะสรุปให้เช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเลขฝันหรือเลขอะไรอย่างเงี้ยจ๋าก็เดี๋ยวจ๋าสรุปให้อีกรอบนึงยังไงนะคะขอให้เฮงๆกันทุกคนเลยเดี๋ยวถ้ามีธุระนะคะจ๋าจะออกไปหาซื้อลอตเตอรี่114ไว้เช่นกันนะคะใครที่ชอบตามจ๋านะคะก็เดี๋ยว ซื้อตามจ๋าได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ